สวัสดีครับผมผม PoohCH Gamerkung นะ วันนี้จะมาเล่น Minecraft part ที่สามมาต่อนะ เราจะมาทำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านให้เสร็จนะ โอเคนะ ผมไปตัดจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ โอเคนะ ก็ไม้ที่ผมเหลือในตัวมีแค่ประมาณเท่าไหร่วะ ทั้งหมดแล้วก็ไม่รู้นะ ไม้เด้อไม้ ไม้เด้อ เอาไม้หมด ไอ้เหี้ยใช้เงินมัน ไม้ทั้ง หลายชุดอยู่ มันหายไปได้ไงเนี่ยฮะ ฮะอีหยังเนี่ยฮะ ยังเนี่ย ซุปเห็ด ซุปเห็ดผมไม่ค่อยมั่นใจ โอเคเรามาลองกินซุปเห็ดกันนะ เราจะมาลองกินซุปเห็ดกันนะ ตัวเยอะเปล่า ว่าซุปเห็ดจะขึ้นเยอะขนาดไหนนะ เรามาดูกันนะ ที่ทำให้มันหิวก็คือวิ่งอะ วิ่งอาจจะทำให้ค่าหิวลดนะ
ดาวนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มยอดขายอันดับหนึ่งของโลก ช่วยให้ผ้าหอมสดชื่น ยาวนานตลอดวัน
ผมต้องการแค่ลดแค่ห้าอันนะ
ไม่อยากออกไปไหน
ชึบ
เลือกสองทาง
แป๊ว
ใช้รถเครนมาดึง
เดิม
มานี่มานี่
ตัดไม้พางดีกว่า
พี่ก็ได้ดื่มด่ำความอร่อยจากเนื้อส้มแท้พร้อมความสดชื่น ว้าว วันใหม่ก็เต็มไปด้วยความสดชื่นมินิทเมดเผาพี่เขย่าอารมณ์สดชื่น สวัสดีครับ จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์แชมพูปิดผมขาวโรแลนด์เนเจอร์โค้ด
โอเคนะลดไปห้าอันนะ โอ้โห ประมาณสามอัน คือช่วยแค่สามอันอะ ก็ไม่ถือว่าช่วยเยอะนะ แต่ผมว่าขนขนมปังนี่ค่อนข้างเยอะกว่า คาร์โบไฮเดรตอะ คาร์โบไฮเดรต
เพราะวัยรุ่นใจร้อนเวลาเป็นสิวจึงต้อง เจลแต้มสิว Smooth E สูตร Maximum Strength เออเจลแต้มสิว Smooth E Acne Hydrogel ท็อปฉลอง ยี่สิบ ปีเชอรี่แดงอเมริกา หนึ่งปีมีครั้งเดียวเรดฮอตลดสุดขีดเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ สองแพ็คลดเพิ่ม ยี่สิบ บาท กีวีทองนิวซีแลนด์เพียง นี้ที่เซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์และท็อปส์ทุกสาขา ปรากฏการณ์อัพความคุ้มแห่งปี ซื้อ ดี แท็กโฟน เอ็ม วัน ใช้ครบ
ใครจะลอกเลียนแบบบ้านบ้านผมก็เอาไปทำได้นะ บ้านผมแม่งค่อนข้างจะอยู่ดีมีสุขนะ
ท้องเสีย ปวดท้อง ท้องอืดแน่นท้อง
อ้าวพอดีเลย
แยกประสาทดี ฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ขวัญดูแลตัวเอง ทานวันไบเฮโมวิตวันละเม็ดง่าย ไม่ต้องเยอะ
เธอเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเหมือนเด็ก แต่ว่าหัวใจเธอใหญ่กว่าตัว แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ อย่าให้ใครมาทำลายหัวใจคุณได้เด็ดขาด คุณไม่ได้รักผู้หญิงคนหนึ่งเพราะเธอสวย แต่เธอจะสวยเมื่อคุณรักเธอ นายต้องเลิกยุ่งกับฟ้าใส สิ่งที่ยุติธรรมสำหรับฉันก็คือ นายต้องตาย
อืม เตียง เตียงเราจะไว้ตรง
ถ้าคู่นี้เป็นแฟนกัน กันเนาะ
คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
คุณชานนท์สวัสดีค่ะ สีกาสวัสดีค่ะ
อืม ทำอะไรดีวะ
สา
หมู่บ้านนี้โนมีฮะหรอก ทำฟาร์มเออ ไหนเราก็ได้มาแล้วเนี่ย
อ้าวพี่นนท์
ทำฟาร์มกันดีกว่า
มากันเหรอครับเนี่ย
ฟาร์มข้างตลิ่งก่อนนะ เราจะเริ่มแค่
ก็คุณบงกชเขาชวนมา
เราจะเริ่มแค่ทำฟาร์มข้างตลิ่งก่อนนะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่คิดว่าคุณศศิจะมา สา พาคุณชานนท์กับคุณศศิเข้าไปดูในร้านสิจ๊ะ เชิญค่ะ
ต้อง shovel อันนี้มันชื่อ shovel เล่น Minecraft ตั้งนานยังไม่รู้เลยชื่ออะไร ผมรู้จักแค่ sword axe
นี่คะเดินให้มันเร็วๆหน่อยสิ
pickaxe
คือคือผมรู้สึกไม่ค่อยสบายไงไม่รู้คุณวัน หลังเสร็จงานนี้แล้วเนี่ย ผมขอกลับไปพักที่บ้านได้ไหมอะ
ไม่ได้
ฉันบอกคุณแล้วไงว่าฉันนัดหมอดำเกิงเอาไว้ให้แล้ว คุณไม่สบายใจ เดี๋ยวให้หมอเขาตรวจเลยแล้วกัน เร็วสิคะ
เสื้อผ้าร้านนี้มัทุรสเป็นคนออกแบบหมดเลยนะคะ เก่งจังเลยค่ะ วางสีวางลายสวยมากเลย ท่าทางจะใส่สบายด้วยนะคะเนี่ย แบบนี้ไม่อุดหนุนคงไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ชอบจริงๆเหรอศศิ พี่เห็นศศิมีเสื้อผ้าเยอะจนใส่ไม่หมดแล้วนะ
พี่นนท์ ศศิชอบเสื้อผ้าร้านนี้จริงๆนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ดิฉันเข้าใจ เอ๊ะ นั่นมันพี่วันกับคุณทัศน์นี่คะ
พอดีไปเดะนะ
พี่วัน ศศิไม่เห็นรู้เลยนะคะว่าพี่วันกับคุณทัศน์จะมาด้วยอะ
โอเคนะ
พี่ก็แค่อยากรู้ ว่าคนบางคน รู้จักทำมาหากินแบบคนปกติเขาได้หรือเปล่า หรือว่าดีแต่ไปแบล็กเมลคนโน้นคนนี้ หลอกเงินเข้าไปวันๆ
อ่าแบตหมดนะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย